ประวัติการเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ปีการศึกษา 2563 นายเอกบรรจงบุญผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มองเห็นโอกาสที่จะพัฒนาโรงเรียน ให้มีความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทัดเทียมกับโรงเรียนประจำจังหวัดชลบุรี จึงสมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ และเนื่องจากโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ มีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรครูที่มีศักยภาพสูง ด้านอาคารสถานที่ และห้องปฏิบัติการที่เหมาะสมเพียงพอ ด้านระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ จึงทำให้ผ่านเกณฑ์ และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับมัธยมศึกษาของจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 โครงสร้างโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับมัธยมศึกษา เครือข่ายภาคตะวันออก ประกอบด้วย โรงเรียนระยองวิทยาคมเป็นโรงเรียนแม่ข่าย มีโรงเรียนศูนย์จังหวัดละ 1 โรงเรียน รวม 8 โรงเรียน และแต่ละจังหวัดมีโรงเรียนเครือข่าย จังหวัดละ 10 โรงเรียน สำหรับจังหวัดชลบุรี มีโรงเรียนเครือข่ายที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ ที่จะช่วยในการขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน 10 โรงเรียน การดำเนินงานตามโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีการเขียนโครงการลงในแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรม ดังนี้ 1. การอบรมพัฒนาครูผู้สอน ส่งตัวแทนครูเข้ารับการอบรมพัฒนาร่วมกับโรงเรียนแม่ข่าย คือโรงเรียนระยองวิทยาคม จังหวัดระยอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 3 สาขา ได้แก่ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 6 สาขา ได้แก่ สาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา โลกดาราศาสตร์และอวกาศ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ จัดอบรมขยายผลให้แก่คณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นำความรู้ที่ได้รับมาจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ และสามารถประยุกต์กิจกรรมไปสู่ห้องเรียนอื่นได้ด้วย มีกิจกรรม PLC ระหว่างครูผู้สอน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียน 3. การนิเทศติดตาม โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตามจากศึกษานิเทศ และคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ หลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ เลือกใช้ห้องเรียนสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ นำมาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์พลังสิบ เนื่องจากวิชาเพิ่มเติมส่วนใหญ่ เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติอยู่แล้ว เช่น วิชาการเสริมทักษะปฏิบัติการ เทคนิคปฏิบัติการจุลชีววิทยา สัตววิทยา กายวิภาคเบื้องต้น และความรู้พื้นฐานทางยา ซึ่งสอดคล้องกับ EEC ทางด้านการแพทย์ จึงไม่ได้เปิดวิชาเพิ่มเติมใหม่สำหรับวิทยาศาสตร์พลังสิบ แต่ใช้แนวทางการปรับประยุกต์ กิจกรรมที่ได้รับการอบรมขยายผลจากโรงเรียนแม่ข่าย นำมาบูรณาการในรายวิชาหลัก ตามบริบทของโรงเรียนทั้งสองภาคเรียนแทน ดังนี้ รายวิชาคณิตศาสตร์ รายวิชาคอมพิวเตอร์ รายวิชาฟิสิกส์ รายวิชาเคมี รายวิชาชีววิทยา รายวิชาโลกและดาราศาสตร์ ผลที่ได้รับจากโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ นักเรียนที่เข้าศึกษาแผนการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์พลังสิบรุ่นแรก ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ส่วนใหญ่รักและชื่นชอบในการเรียนที่เน้นการฝึกทักษะปฏิบัติ ควบคู่ไปกับทฤษฎี มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น มีความสุขกับการเรียน ทำให้นักเรียนเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อในอนาคต ในสาขาที่มีความหลากหลายมากขึ้น และมีความมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองต่อไป